สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนการทำปุ่มนะครับ เป็นปุ่มสำหรับเอาไปทำปุ่มไว้คลิกนั่นคลิกนี่ก็ได้นะครับ ก็ วิธีทำนะครับ ก็กดไฟล์ครับ กด new ครับ เลือกขนาดปุ่มที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างให้มันใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับกด สร้างปุ่มขึ้นมาครับ ลืมบอกไปครับ เอาใหม่ดีกว่า ผิด กดไฟล์นะครับ กด new ครับกำหนด ทุกอย่างตามที่เราต้องการนะครับความกว้างความยาวนะครับ จากนั้นเลือกเป็นแบบ โปร่งใสนะครับ ก็กดโอเคครับ จากนั้นก็สร้างปุ่มขึ้นมาครับ แล้วก็ปรับแต่ง ใส่ทรงใส่สีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ครับ ก็ จากนั้นนะครับก็ทำการตกแต่ง เรียบร้อยครับ ก็ ใส่ กด Ctrl นะครับที่แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มนะครับ เราจะทำการใส่แสงให้ปุ่มนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ก็กดชิปค้างครับ แล้วก็ดึงลงมาครับ ก็จะมีแสงขึ้นมาเห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็จะได้ปุ่ม เขาเรียกว่า button 2.0 นะครับ หรือว่าปุ่ม 2.0 นั่นเองนะครับสำหรับเอาไปใช้ในเว็บพวก 2.0 อะไรเงี้ย จากนั้นก็กด save แล้วก็เลือกเป็น PNG ครับ แล้วก็บันทึกได้เลยครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ